สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Helochamp ครับวันนี้ผมจะมา ไปเยี่ยมชมห้างสรรพสินค้า อยุธยาซิตี้พาร์คกันนะครับนี่ อันนี้จะเข้าสู่ช่วงฮาโลวีนนะครับ แถวนี้ก็ ในห้างครับ เอ ไอ เอส ก็มี อันนี้เราเป็นโซนตู้หยิบของครับ ชาเริ่มต้นสิบเก้าบาท เดี๋ยวต้องไปซื้อ อะไรชาไทยเหรอหรือว่าอะไร นี่ฮะ นี่แถวนี้ก็ต้องเป็นอะไรบางอย่างไม่รู้เหมือนกัน อ๋อในห้าง นี่เป็นตู้ที่เป็นงานลิขสิทธิ์แท้ครับผม ข้างในห้างครับ นี่แถวนี้ จะไม่เอาห้างฟังเดี๋ยวผิดกฎชุมชน นี่ร้านสะดวกซื้อ ร้านทูช็อปนะครับ เห็นไหม แถวนี้แบบนี้ครับ ชุดแต่งงาน เดี๋ยวไปดูของกิน ฝ่ายนู้นกัน ปาร์ตี้แลนด์ยังเข้าร้านอะไร